คนสัตว์สิ่งของ มีศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จ มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ คนสัตว์สิ่งของ เรามีตัวตนที่แท้จริงของเรา ดูแลเราอยู่ตลอด เรามีกาย เทวดา กาย รูปพรหม กายอรูปพรหม กายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กาย พระต้นธาตุต้นธรรม หรือกายพระบรมพุทธเจ้า ดูแลเราอยู่ตลอด ดูแลเราจากตำแหน่ง ศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายทุกๆกาย สิ่งของ ที่เป็นดินอากาศฟ้า จักรวาลดวงดาว ต้นไม้ สิ่งของทั้งหมดแบบที่ไม่มีวิญญาณธาตุ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ที่เราหมายรวมถึงทั้งนรก โลกัน ล้วนมี กายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ถูกสร้างไว้ในทุกจักรวาล ดูแลรักษาอยู่ตลอด จากตำแหน่งแกนกลาง ศูนย์กลางของร่างกายท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรแบบที่ ไม่มีวิญญาณธาตุ ศูนย์กลาง ร่างกาย ของเรา เป็นตัวอย่าง มีศูนย์กลาง แกนกลางที่เป็นเส้นทางสายกลาง ที่เชื่อมโยงจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดูแลควบคุมบังคับสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา เราอยู่ตลอดเวลา เราไม่โดดเดี่ยวไม่ว้าเหว่ ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้เรา รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับท่าน โดยการอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริงของเรา เรามีผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ให้เราปลอดภัยไม่ประมาท คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ดูแล บังคับสั่งการ ให้เราดำรงอยู่ อย่างสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอด เราอยู่อย่าง สะดวกสบาย ไม่เดือดร้อน ไม่วุ่นวาย สงบร่มเย็น ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผู้ที่เดือดร้อน วุ่นวาย ไม่ร่มเย็น ขาดแคลนสมบัติ ขาดแคลน สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ เกิดขึ้นจาก ถูกกิเลส โลภโกรธหลง หลอกลวง ให้ศรัทธา พึ่งพาอาศัย กิเลส ซึ่งตั้งผังสำเร็จไหลเวียน เข้ามาอยู่ในตัว ซึ่งเกิดขึ้น ตั้งแต่กิเลสได้ รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในตอนที่เรา ยังไม่ ได้ เตรียมรับกับการรุกของกิเลส ซึ่งทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีขนาดเล็กกว่า นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การรุก ของกิเลส โลภโกรธหลง ที่ ไหลเวียน อยู่ในตัวของเรา พัฒนาปรับปรุงปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้ถูกเปลี่ยนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก พัฒนาปรับปรุงตัวเอง ค้นเข้าสู่ การเปลี่ยน ธรรมกิเลส ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงอยู่ในสภาวะรุกเข้าหาธรรมกิเลส ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้พวกเรา อดทน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ จากการ สังเกตอย่างละเอียด รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน อยู่ในตัวของเรา อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้เรา ได้รักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้เพิ่มมากขึ้น ตลอด อยู่ในสภาวะ รุกเข้าหาธรรมกิเลส ขยายขอบเขต ร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรม กิเลส ธรรมอื่นที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยายขนาดครอบคลุม ไปยังนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มากเข้าไปเรื่อยๆ กิเลสโลภโกรธหลง ที่ยังสามารถหลอกลวง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรบางส่วนได้ ปิดบังไม่ให้รับรู้ ถึงการ รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปิดบังหลอกลวง ไม่ให้ รู้ว่า มีผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ดำเนินอย่างสุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ได้อย่างสะดวกสบาย อย่างสงบร่มเย็น จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้เราได้พัฒนาปรับปรุง ตัวของเรา ให้รับรู้ว่าเรา ไม่ได้โดดเดี่ยว เรามีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้เลี้ยงผู้รักษา เรามีร่างกายของเรา ที่เป็นร่างกายของเทวดา ร่างกายของ รูปภพ อรูปภพ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งเป็นร่างกายของเรา ที่ถูกสร้าง ไว้ในทุกจักรวาล ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มายังตัวของเรา ใน ท่อทานธรรมแบบที่มีวิญญาณธาตุ อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายทุกๆกาย ที่เป็นตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย ท่อทานธรรม แบบที่ไม่มีวิญญาณธาตุ มีศูนย์กลางของร่างกาย ที่ถูกสร้างไว้ในทุกจักรวาล เป็นแกนกลางเส้นทางสายกลาง ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียน มายังร่างกายทุกร่างกาย มายังจักรวาลมนุษย์ เราไม่ได้โดดเดี่ยว ไม่ได้ว้าเหว่ ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สิ่งที่เรารับรู้ว่าว้าเหว่ เดียวดาย ถูกทอดทิ้ง ไม่มีที่พึ่งที่ระลึก คือธรรมกิเลส ซึ่งเดินทาง มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ของธรรมกิเลส เดินทาง มาจากที่ห่างไกล ว้าเหว่ ทุกข์ระทม กลัวกังวล เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้ามาอยู่ในตัวของเรา อยู่ในสภาวะไม่ปลอดภัย เป็นสภาวะประมาท เพื่อให้ กิเลสสามารถดำรงอยู่ได้ จึงหา หนทางเอาตัวรอด โดยรุกเข้ามาอยู่ในตัวของเรา ทำให้บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลางของตัวของเรา ดึงดูดบ่อเกิด เปลี่ยน ธรรมกิเลสเกิดเป็นบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ความทุกข์วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ทั้งหมด ที่เป็นการเป็นคู่กรรมคู่เวร เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ที่ถูกบังคับให้เกิดแก่เจ็บตายเกิดภัยพิบัติ เกิดการขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย เป็นการรับรู้ ถึงขั้นตอน ที่กิเลส ถูกเปลี่ยนเป็นบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา จึงนำให้พวกเราอดทน คือบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ตื่นตระหนกไม่หวาดกลัว ไม่ยอมเป็นทาสรับใช้ ทำกิเลส ซึ่งมีรูปแบบของโลภ โกรธหลง ที่ หลอกลวงต้มตุ๋นปิดบังอำพรางเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย หลอกล่อยั่วยวน สร้างกฎกติกา บังคับข่มขู่ ทำร้ายทำลาย ไม่ให้รู้ความจริง ข่มขู่ เสียงดัง ทำทุกรูปแบบ ให้กลัวให้กังวลให้ท้อแท้สิ้นหวัง ให้หมดหนทางที่จะหลุดพ้นจากกิเลส ซึ่งเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นจากกิเลสทั้งหมด ซึ่งไม่สามารถ ที่จะ ทำให้เราหยุดในการ รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่สามารถที่จะทำให้เรา หยุดในการเปลี่ยน ธรรมกิเลสให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เรา ได้รักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ได้สมบัติใหม่ๆเพิ่มขึ้น มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง รุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้มากขึ้นมาตลอด จากการที่เรา หยุดนิ่งเฉยหยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เราได้พัฒนาปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอด ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เรา เปลี่ยนกิเลสเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้มากอย่างรวดเร็วมากขึ้นมาเรื่อยๆขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ เราจึงรับรู้ได้ถึง กิเลส ซึ่งสร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นการบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับ ให้เกิดภัยพิบัติซึ่งเป็นอภิสังขารบังคับให้ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่กิเลสกำลังถูกเปลี่ยนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ของเราดีขึ้น ยิ่งขึ้นมาตลอด เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมทั้งหมด มากขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นไปตามเป้าหมายที่เราได้เกิดในแต่ละจักรวาล ได้เกิดในจักรวาลมนุษย์ เพื่อการเปลี่ยนกิเลสให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหากิเลส มากขึ้นมาเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้พวกเรา ได้เปลี่ยนวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เป็นโอกาสในการเกิดขึ้น ของหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่คุ้นเคย อยู่ตลอด ที่อยู่กับตัวของเราเองมาตลอดณตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายของเรา เราได้รับจากพ่อแม่ ลูกพี่น้อง ได้รับจากคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ประคับประคองซึ่งกันและกันมาตลอด ประกอบ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่ไม่ทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ เกิดขึ้นด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ประกอบธาตุใหม่ๆ ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรขยายขนาดมากขึ้นเรื่อยๆรุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนรักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร